ใครได้ข่าวไอ้ซองยาบ้างหรือไม่
หม่อมฉันก็ยัง
ใจเย็นๆไม่ต้องกลัว
ข่าวดีมันจะฆ่าข่าวดีข่าวดี
ไอ้ซองยา
โอ้
พระองค์ท่าน
ยพระองค์จ๋าพระองค์
โอ้โหเสียงดังมาเชียว
โอ้โหข่าวดีเป็นข่าวดี งานที่พระองค์ใช้หม่อมฉันไปทำเนี่ยสำเร็จ
ดีมากดีมาก
หม่อมฉันไปเจอไอ้คนร้าย มันเป็นคนคนเดียวกับที่ทำร้ายพระองค์แล้วก็ เอายา
Ba.
ใบลิ้น
A.
มันเป็นลูกศิษย์ยายชี
เออ
เฮ้ย
มันมียาอยู่สองตลับมันบอกว่า
A ba.
น้ำมันตะลิกติ๊ก
Da.
กับน้ำมันตะล็อกต๊อก หม่อมฉันเนี่ย รอบคอบ
A ba.
มันหลับก็เลยขโมยมาสองห่อเลยทั้งยากินแล้วใบ
Ba.
ยาแก้หายใบ
ขอบใจมากขอบใจ
ฉลาดเนี่ย
เอามาหมดนี่พระองค์
มาก ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
พระองค์ไองานอย่างเงี้ยหม่อมฉันเสี่ยงมากนะเนี่ย
เออเออเข้าใจ
ไปจนเนี่ยขาแข้งพังหมดแล้วเนี่ย
เออ
ต้องปูนบำเหน็จรางวัลนะ
เดี๋ยวพาไปเที่ยวสอโบตันที่เองชอบไง
อาบอบนวดสโบตันใช่ไหม
เออเองชอบไง
หุ้ยแพงอ่ะ
Ba.
เออเดี๋ยวจัดการให้
A.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Ba.
เพื่อแผนโบราณ
A.
กูขโมยมาหมดเลย
ฉลาดเนี่ย
ขโมยเนี่ยอย่าเหลือเอาไว้เข้าใจไหมล่ะ
A.
มันเสียดาย
รอบคอบ
A ba ti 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 ta ta ti ti ta ta ti ti ta ta.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องกลัว
A ba.
แล้วกูทำแสบ
ทำไมอ่ะ
ขโมยเวลาขึ้นบ้านเนี่ยต้องขี้ไว้เป็นสัญลักษณ์ใช่ไหม
เออ
กูใส่ตลับให้มันเลย
เอาขี้ใส่แทน
บาสลองพระเจ้าค่ะ
ไม่แท้แย่
ผลงานชิ้นนี้ ห่อนี้
เต็มที่
ห่อนี้น้ำมันตะลิกติ๊ก
A ba.
กินแล้วเป็นใบอันตราย
ผม
ห่อนี้น้ำมันตะล็อกต๊อก
ใจเย็นนะน้องพี่ใจเย็น
Da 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 da.
เป็นยาแก้กินแล้วหายใบ เสวยพอเสวยแล้วพูดได้ก็จะได้รู้ว่า
A ba.
พระคู่มั่นที่มาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นเป็นจกคนนั้นน่ะ
น้องพี่จะพูดได้แล้วใจเย็นใจเย็นขอบใจมาก
นี่นี่นี่ต้อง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 ให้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 รางวัลต่างหากนะ
โชคดีมึงโชคดี
ให้ต่างหากให้ต่างหากให้ต่าง
เดี๋ยวพาไปรัชดาเลยเปลี่ยนที่ใหม่เออ
รัชดาเหรอ
เออ
เอาแพงๆเลยนะ
เอามามา เรากินกินได้เลยใช่ไหม
เสวยเลยเสวยเลย
เออ กินเลยนะ
เสวยเลยเสวยเลย
เสวยพระเจ้าข้าฝ่าบาท
เอ็งเชื่อข้าสิ
Ba.
ใครนะไม่ฉลาดเกินข้าหรอก
เฮ้ย หอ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 ไหนว่าที่กินแล้วหายใบ
คนเรา ก็ขโมยมาหมดเลยสองห่อ
ก็รู้แล้วแล้วหอไหนที่กินแล้วหายล่ะจะให้น้องข้ากินละ
อ้าว
เออ
แล้ว
หอยไหนอ่ะ
แล้วเอายาไปปนกันทำไมหมดล่ะ
เอาก็เองคนส่งมาให้ข้าเนี่ย
เพราะ
เองส่งมาแล้ว แล้วก็มูเตอร์ฝอย
เอา แล้วพอเอายาไปรวมกัน
อ้าวเฮ้ย
Ba. Ba. Ba.
โอ้โห my god
โอ้
เฮ้ย
ว่าอะไร
กูก็ลืมไปว่าเจ้าเขามีมือเดียวนี่บองเอาห่อเนี่ยมันกระดาษกระดาษสีแผ่นเดียวกันโอ้เอายาไปปนกันหมดเลยไม่รู้
เอา
ก็ข้าถือไว้มือเดียวยังไม่ได้ทำอะไรเองส่งมาให้อยู่คนเดียวเนี่ย
ห่อไหนเป็นห่อไหน
แล้วกระดาษ
เอาไม่ต้องพูดมากดีกว่าเสียเวลาเฮ้ย
ไม่แยกสีน่ะ
ในเมื่อมียาทั้งสองอย่างทั้งกินแล้วเป็นใบและหายใบ
ตายแล้ว
เดี๋ยวเองทดลองกินยาดูก่อน
เนี่ย
ถ้าเองกินแล้วไม่เป็นใบ้ก็แสดงว่าห่อนั้นเป็นยาแก้ก็ให้น้องข้ากิน
ก็ให้น้องพระองค์กินหมดฉันก็ใบ้ไปเลยตลอดเลยสิ
พอกินเสร็จแล้วหายปุ๊บก็เอามาให้เองกินไม่กินหมดหรอก
ต้องรักษาให้หายหมดนะ
หายจะเหมือนกันเอากินกินกินนะ
โอ้โหทำไมเขาเห็นกูเป็นหนูลองยาหรือ
ก็เหลือไว้ไง
เออน่ะลองลองเอากิน
เอาเถอะหน้า
โหพระองค์ไอ้
เอากินซะกินซะ
ห่อไหนวะ เอาห่อนู้นห่อนู้น
แล้วกระดาษสีเดียวกันเลย
อ่าห่อนี้เอาเลือก
เอาห่อนี่กว่าห่อนี่ดีกว่า
ให้เองคนตัดสินใจ
บ้าบ้า
ไอ้หาสองสามวันนี่ฝันไม่ค่อยดีสิ
ฝันอะไร
ฝันว่าอะไรไม่รู้
ถูกเว้ย
ห่อเก่าดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
เอ๊ะ เรื่องมากจริงๆ
ใจเย็นร้องลิเกหน่อยได้ไหม
ฮะเอาเอาได้ตามสบาย
แหมคนเรานี่ฉากสำคัญต้องร้องนะ
อ้าว
ไอ้หายานี่กินก็
ทำความดีขนาดนี้เอาให้ให้ยวนยวน
แล้วเสียงสัตว์เนื้ออธิษฐานเนื้อเอ้ยอธิษฐานด้วยทันใด นี่ยาจะดีหรือยาจะร้าย
กระดาษแผ่นเดียวกันเลยน่าจะแยกสีจะได้จำกันง่ายๆ
โอ้ยพูดได้ทีวะ พูดได้เหมือนเดิมก็แสดงว่า
เป็นไงเป็น
แสดงว่าห่อนั้นแน่ๆเลยเออ
ไง
เฮ้ย แสดงว่าห่อนั้นเป็นใบใช่ไหมเอาน้องพี่กินเลยกินเลยกินเลย
บ้า
กินเลย
ป๊า
กินเลย
ผม
เอ
แสดงว่านี่ยาแก้นี่ยาแก้
อ
ไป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 
ใจเย็นๆเดี๋ยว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 ให้กินเดี๋ยวให้กิน
เอาไป ไป
เฮ้ย
พูดเลยพูดเลย
ไม่น่าเชื่อ
เอาไป ไปจ๋า
บ้า
เฮ้ย
เอ้า
บ้า
ไป
ยังไง
บ้าแม่แม
ขโม่ยมาถุงเปล่า
เฮ้ย
ลองกินดูทีนะ ขโมยมาถุงวะเนี่ย
แต่เจ้าห่อนี้แหละ
ไม่ใช่ยาเป็นใบหมดสองอันเลยนะ พูดเลยพงไม่ใช่
เอาไปจะไปแห่ไปจะบ้าหวะ
อ้าว
เฮ้ย
เอา
เอาไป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 
เฮ้ยยังใบอยู่เลยอ่ะ
ไว้
เอาไปไป
แล้วทำยังไงดีล่ะฮะ
ไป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 
ไว้กว่าเมื่อกี้
บ้า
ไป
ฮะ
นี่ใบหนักเลยเนี่ย
เออ
เอาไป
คือ คือสส
ไป
เสด็จพี่ กระหม่อมฉันพูดได้แล้วเจ้าค่ะ
ตะกองดาว
กระหม่อมฉันพูดได้แล้วเจ้าค่ะ
เฮ้ยแต่พูดได้แล้ว
ไป
ฮะ
พูดได้เหรอ
กระหม่อมฉันพูดได้แล้วเจ้าค่ะ
ไปอ่ะ
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
ดา
เมื่อกี้
ดา
อะไร
ตะกองดาวคงนึกว่า
อาดาดาดา
ฮะ
แย่ดาดาดา
ฮะ
อาจจะผาย
ห่อห่อห่อยาที่ที่
ยาเมื่อกี้นี่
ดากอบดา
ห่อห่อยาที่กินเมื่อเมื่อสักครู่นี้
ยาที่กินแล้วหายไปไหน
ไปไหน
ที่กระหม่อมฉันกิน
อ่า
ฮะ
คือกระหม่อมฉันนึกว่าไม่หายกระหม่อมฉันโยนทิ้งไปแล้วพระเจ้าค่ะ
เอา
อ้าว
เอา
แล้วโยมไปไหนแล้วพ่อค่ะ
เฮ้ย
ดา
โยนทิ้งมั่วๆพระเจ้าค่ะ
อะ
โน่นไงไป
ดา
หนูจะบอกปั้นปั้นนู่นปั้นปั้นนู่นน่ะ
ไปเก็บมาไปเก็บมา ไปเก็บมา
ดาดาว้
โอ ย
ดาวดาเด็กไป
โยนทิ้งอะไม่ไม่รู้อะนึกว่าไม่หายอะ
ชัดเจน
ทำไมด่าด่าชัดจังอะ
หาว่าพระองค์มีเชื้อจีน
อ๋อ
โอ้น่าสงสารพี่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
หมดแล้ว
นู่นเนี่ยหล่นอยู่ซอกนี่นะซอกนี่เออซอกนั่นน่ะ เออนั่นน่ะ นั่นนั่นนั่นน่ะพอดี
ระวังเสี้ยนตำระวังเสี้ยนตำ โอ้โห
โอ้โหพี่ขนาดนั้นเลย
โอ้ย
มันยาน
อะไรอะก็
เอาเอาได้แล้วก็กินสิกิน
ก็นึกว่ามันไม่หายอะ
ไม่ใช
ซะกินซะ
่
กินซะ
ข้าเขาไม่รู้มีไหมมีไหม
เออ
โอ้ย
อ๋อเหลือนิดๆเหลือนิดๆติดหอพี่ค่ะเหลือนิดๆติดหอโอ้โห ลิ้นใหญ่มากนะเนี่ย เอากินไปทั้งกระดาษเลย เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เป็นยังไง
โอ
เออ้ร้อนใช่ไหมร้อน
น้ำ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 
เป็นไร
เอาน้ำหน่อยน้ำหน่อยน้ำหน่อย ยกซบเลยก็ได้ โอ้ยกิน
เฮ้ยนี่เครื่องเสวยของข้าวส่วนตัว
ของเสด็จพี่เรานะเนี่ย
ขออภัยพี่ค่ะ
เฮ้ยเอา
คงจะร้อน
เอาแก้วนี้เป็นลูกน้ำร้อนด่วน
อาปัส
ฮะ
ฮะเฮ้ย
พูดได้ไหม
พูดสิ ลองสิลองพูดสิ
ลอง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 
เบาแล้วเบาแล้วพี่เบาแล้ว
พูด
พ่อจ๋าแม่จ๋า
เฮ้
เฮ้ย
ได้นี่
ได้พอจะได้อะ
ลองลองนับสินับหนึ่งสิหนึ่ง
อัพได้บิกเหรอ
เนอะหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สอง
อัพหนึ่งสอง
เออสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยไกลมาเลยเว้ยสี่สี่
เออได้ได้
สิบสองสามสี่
ห้า
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออ
เออได้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออสี่ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้าให้กระชับ
สี่สี่ห้าสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้
เฮ้ย
สี่
า
ไม่ใช่เอา
สี่ห้า
สี่สี่ห้า
ลิ้นลิ้นค่อยๆคลายลิ้น
สี่สี่ห้า
อ๋อ
ค่อยๆคลาย
สี่ห้า
ลิ้นแข็งอ่ะ
ขอไก่ขอไข่
เออ
ตอนเป็นก็ลำบากเหมือนกัน
หนึ่งสองสามสี่สี่ห้า
สี่ห้า
สี่
สี่ห้าสี่ห้า
สี่ห้า
สี่ห้า
เออ
ห้าสี่สามสามสี่ห้าหม่อมฉันพูดได้แล้ว
เออ
ยามันก็ค่อยๆออกฤทธิ์
อย่างนี้ต้องพาไปคืนนี้เลยนะ
ได้ได้เลยได้เลย
ต้องพาไปฉลองคืนนี้เลยนะ
เฮ้ยแล้วว่าแต่ว่าได้ข่าวอังสุมาบ้างไหม
ไปล้างคอ
เออ
อังสุมากำลังจับ โอรสจันทิมา ที่พระองค์สั่งไปกำลังจะเข้ามาในเมืองแล้วพระเจ้าค่ะหม่อมฉันหม่อมฉันเห็นทหารเดินกันมาฝุ่นกลบเลยพระเจ้าค่ะ
จับมาได้แล้วเหรอ
พระองค์ และพระองค์ท่านตะกองดาวเพิ่ง
เสด็จพี่พระเจ้าค่ะ
ตะกองดาวแล้ว
หายไปทำไม
ตะกองดาว
พูดพูด
อย่าเพิ่งใจร้อนคิดถึงอังสุมาอยู่เลย
ฮะ ฮะ
กระหม่อมชั้นตะกองดาวขอกราบทูลกับเสด็จพี่ให้รับรู้ก่อน
มันเรื่องทั้งหมดอะเรื่องทั้งหมดอะ
ว่ายังไง
กระหม่อมชั้นเห็นบุรุษลึกลับอยู่หนึ่งคน
นั่นแหละไอ้นั่นเนี่ย
ถือสาตาวุธ มุ่งหน้าสู่เขาตำหนัก ขององค์หญิงสุมายาพระคู่มั่นของเสด็จพี่
ไอ้ยาว
กระหม่อมชั้นจึงตามไป พอตามไปดู เปิดพระตำหนักดู สิ่งที่ไม่คาดฝัน ที่กระหม่อมฉันไม่อยากจะเจอและยังไม่อยากจะเห็น ก็ได้เจอและได้เห็น ก็คือ สุมายาพระคู่มั่นของเสด็จพี่นั้น คบชู้สู่ชายพระเจ้าค่ะ
นี่แหละ ไอ้นี่แหละ
เป็นอย่างที่พระองค์เล่ามาที่ได้เลย
พฤติกรรมของสุมายา มันก็คงเป็นเช่นนั้น สิ่งที่น้องบอกมาทีแรกพี่ก็เชื่ออยู่แล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เสร็จธุรกิจแล้ว พี่จะจัดการเรื่องนี้ที่หลัง น้องเหนื่อยๆไปพักก่อนดีไหม
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ไอ้ยาวเนี่ยคบลำบากสตุ้งสตังอย่าฝากไปไม่ได้เลยนะ
ดูแลพระวรกายด้วยนะพระเจ้าค่ะ
มันตกใจ เนี่ยน้องเขาไอ้ไอ้ไอ้เนี่ย
แกชอบพูดนอกเรื่อง เอาเรื่องจริงมาพูดด้วย
อังสุมามายังแล้วหรือยังวะ
เฮ้
มาแล้ว
เฮ้ มา
อังสุมา
เอ อแอบเฮ้ยเฮ้ย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เฮ้
จับตัวจันทิมามาได้หรือไม่
หม่อมฉันอังสุมา จับจันทิมาได้พระเจ้าค่ะ
จับได้
อ่า ถ้าจับจันที่มาได้เอามันมาเข้าเฝ้าเลย จับมันมาเข้าเฝ้าเลยในพงทรงพระพิโรธทรง
เองเป็นเจ้าเหรอ
เสือกเหรอ
เออ
สั่งส่งเดช
ทำผลงานเมื่อครู่นี้ลืมตัว
สั่งให้มันเอามานี่พูดอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
เองจะให้มันเข้ามาได้ยังไงวะ เมื่อเมื่อข้ากำลังพิการอยู่แบบเนี้ย
อ้าวก็คนพระองค์แขนด้วนแล้วไป ทำไม
มันเสียศักดิ์ศรีเว้ย
ฮะ
กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างบาสลอง
พยาค่ะพี่เสียศักดิ์ศรีอายเขา
เองก็อยู่กับข้ามานานแล้ว
อายเขานะแขนด้วน
เออ รักข้าไหม
โอ้โหรักดีไปค่ะยักษ์พระองค์มากๆเลยเนี่ยไอ้สัญญาอะไรกันไว้ก็อย่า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 ตุกติกกันแล้วกันนะถึงเวลาต้องพาไปเดี๋ยวฉลองคืนนี้เลย
ไม่มีปัญหาหรอก ถ้าเองรักข้า
เจ้าอย่าพากูไปเที่ยว เองอะ
ข้าขอแขนเอง
เอาไปเลยว้า ปองโอ้ยจะมาขอแขนมันฉันไป
ข้าอาย
แล้วพระองค์ตัดแขนมันฉันไปแล้วกูเล่นไพ่มือเดียวมันก็จะเจ๊งมันเล่นไม่ถ้นัดเล่น
โอ ไปห่วงเล่นไพ่
ไอ้พาไพ่นกกระจอกต้องเล่นสองมือโอ้พระองค์
มันไม่ใช่ว่าตัดแขนเอง
ฮะ
ให้เองมันลวงตาสักนิดหนึ่งมาแอบอยู่ข้างหลังข้าต่อแขนของเองออกมาแทนแขนข้า ให้อังสุมาไม่เห็นว่าข้าครบอาการสามสิบสองคือกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่
แสดงว่าไม่
ถ้าข้าแขนด้วยเนี่ยมันจะอายขนาดไหนเองคิดดู
ไม่ได้ตัดแขน
เอาโทษจะไปตัดทำไมเล่า
แล้วให้ไปอยู่ข้างหลังเหรอ
เออ
ยื่น
เอ๊ะแล้วผมฉันจะได้มีโอกาสขึ้นไปนั่งเหรอ
เอามีสิมีสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หาขาแข้งเจ็บหมดแล้ววะเนี่ย ขอขอประทานอภัยด้วยกัน
เออเออเออ
แค่เอาแขนยื่นไปเฉยๆ
เฮ้ย กูจะขึ้นสู่บัลลังก์จะขึ้นสู่บัลลังก์แล้ว
มีบุญนะแกเนี่ย
เอ๊ะจะขึ้นบัลลังก์นี่ร้องหน่อยได้ไหม
เฮ้ยไม่ต้องหรอกขึ้นมาก่อน
ไม่ต้องร้องแล้วโธ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาผ้าผ่อนลุ่มล่ามไปหมดแล้วปีนี้ อืมขอประทานอภัยด้วยค่ะอุ้ยไม่เคยเจอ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  ไหนไหนมาแล้วขออีกสักทีดิ
เอาอีกแล้ว
แอบอยู่ข้างหลัง
เอาแขนเองออกมาไม่ให้มือของข้าเนี่ยเออ
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง
เออเอาเอาแขนออกมาสิแขนอ่ะ
อ่ะนี่นี่แขนเนี่ยแขน
แน่
เนี่ยมือมือมือ
บอกบอกให้ออกมา
มือเนี่ยมือ
ฮะ
มือ
โอ้โห นี่ร้อยวันพอดีเลยเนี่ย
อะไรพี่
แห้งๆแบบนี้
ยังไม่ใช่มือคนตาย
ทำไมมันแห้งเหี่ยวแบบนั้นวะ
นี่ไม่
เหมือนศพเผาไม่ไหม้
เฮ้
อ่ะเดี๋ยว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 ข้าขออ่าข้อมือพระทรงให้ใส่ให้เหมือนกันข้านี่แขนขวาเอาใส่
อุ้ย
อ๋อใช่ใช่
เออ
มึงฉันจะมีโอกาสใส่ข้อมือเพชร
ใช่ใช่ ใช่
ไอ้ลิงมาใส่หน่อยสิ
โอ้โธ่
โอ้โหไม่เคยเจอเคยเจอเลย
เอ้ย
ใส่มันจะได้เหมือนไงมันจะได้เหมือนไง
คริสตันด้วยคริสตัน
เฮ้ยนี่อีเนี่ยเพชรจริงอีเนี่ยเพชรปลอมนะเฮ้ย
เออเหมือนกันเอาใส่ไปใส่ไป
โชว์เลยโชว์เลยวันนี้โชว์เลย
อันเลดทำไมมันลอกกันอะเลดอะ
เออเองแอบอยู่ให้ดีนะหน้าไม่ต้องโผล่มาเนี่ยอย่างนี้เออ
เพียงแต่ว่า
แหวนนะแหวนนะ
อยากให้มันเห็นนะ
เดี๋ยวพอข้า
เฮ้ยต้องทำยังไงต้องบอก
เดี๋ยวซ้อมซ้อมนิดหนึ่งซ้อมซ้อมนิดหน่อยสินิดหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะเอาเอาอันนี้หน่อยหน่อยยื่นมือ
เดี๋ยวพอข้าสั่งให้ ให้จันทิมามันเข้ามา
ช่วย
ให้ยังค่ะ
ข้าจะให้นั่งอยู่ไกลๆหน่อยอยู่
ดูช่วยดู
อ่าให้มันหน้าไกลๆไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นนะ
ฝั่งนู้น ให้มันแอบไม่เห็นใช่ไหมอยู่นั้น เองก็ยื่นมือมา
เออยื่นมือ
พอจันทิมามาปุ๊บ
ใช่
ข้าจะสั่งให้มันเงยหน้า
ครับคุณเงยหน้า
ข้าต้องมองหน้ามันเออมองหน้าป้องป้อง
มองหน้า มองเลย
มองนี่คือการมองเนี่ยเอาเนี่ยจีบมือจีบอย่างนี้
อ่า
มือซ้ายเนี่ยสำคัญ
ครับครับครับ
เป็นลิเกต้องใช้มือซ้ายจีบมือขวาไม่ได้
ครับครับ
ป้องการป้องหน้ามองเนี่ยจะต้องมองที่นี่เออเหนือคิ้ว
โอ้
เหนือคิ้วเออ
มอง
มองข้าก็มองอืม
เอ
โอ้
ออย่าให้มันจับค่ะ
จันทิมาเป็นไงเอง พอมองเสร็จมันก็เอามือมาวางตรงนี้เออให้เรียบร้อย
ให้เหมือนกับว่าเหมือนกันนะนะให้เหมือนว่าคนคนเดียวกัน
พอข้าเห็น จันทิมา มันเกิดความสวยสิเกิดความสวยจันทิมานี่สวย
สวย สวยสวยถูกต้อง
มาเข้าฝันหลอกลวงนี่ข้าสวยในในรูปภาพวาดมาก็สวย
สวย ทำไงนะ
ข้าก็ต้องชม
ชมชม
การชมเนี่ยก็จีบอย่างเมื่อกี้นี้แต่ว่าต้องให้มาอยู่เหนือปากบนระหว่างปากกับจมูกเหนือปากบนนี่หน่อยชม
กับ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 ชมชม
อ่าชมชม
ชม
เออเออ
ชมชม
เออชม
ชมชมชมเออเออ
เข้ามาครับก็ตายเก๋ๆชม
โอ้ ชมชมชม
ใครเห็นความงามของจันทิมา
เห็นความงามแต่นี่มาทำไง
ข้าก็เกิด ความรักสิ
โอ้รักรัก
ความรักต้องเอามือมาประสานกันมือเองมาประสานที่อกข้าให้เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเอาเอามาที่มันลองด้วยเนี่ย
ครับครับครับ เอ ไอ้จันที่มามันน่ารัก
เออเอ อเห็นไหมเฮ้ยดูนะเฮ้ยดูนะดูนะ
เฮ้ยดูที่ดูที่
สีมันแตกต่าง
พระองค์ทำไมสีมันแตกต่างเหลือเกินไม่ใช่เหรอ
ปากไม่ต้องมาใกล้ห่างๆหน่อยเอาแต่มือมา นี่เกิดความรัก
ว่าพระองค์เหม็นปาก
เกิดความรัก แล้วก็อยากจะเป็นคู่ดิอยากเป็นถ้าครับเออมีคู่อยากเป็นคู่เนี่ย มีคู่เออเอามือเนี่ยคู่นี้เออโอ้โหเฮ้ย
ออกคู่ โอ้ย
อือหือ
เป็นไงบ้างพระองค์ท่าน
เอาเอา
เอาอะไรหยวนนะ
เฮ้ยเอาเอาเอาน้ำร้อนมาลวกหน่อยดีไหม
ดีไหม
ทหารเอาน้ำร้อนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยเหมือนนะสีมัน
นี่ไงฮะ
ไม่ใช่ไก่
ครับ กูจะไม่เล่นอยู่แล้ว
เอามา นี่เป็นคู่ใช่ไหม
เป็นคู่
เป็นคู่
เออคู่
แต่พอ แต่พอข้า นึกขึ้นได้
นี่คือได้
เฮ้ยจันที่มานี่มันไม่ใช่ผู้หญิงนี่มันผู้ชายอ่ะ
โอ้ที่มัน
มันเข้าฝันหลอกลวงอ่ะ
มันหลอกพระองค์นี่นี่สำคัญ
มันหลอกเกิดความแค้นใจ
จะไง แค้นแค้นทำไง
แค้นใจเนี่ยเอามือของเองกับของข้าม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 าสีกันก่อนนี่นะแค้นแค้นแล้วเวลาแค้นพอพอแค้นปุ๊บ
แค้น แค้น ครับครับครับ
เองต้องสะบัดพร้อมกันนะออกไปพร้อมกันแค้นจับเออให้เท่ากันนะลองมาดิแค้นเอออย่างเงี้ย
แม่เป๊ะเลย
ว่ามือขยี้ขยี้แล้วมันดม
พอแค้น ยิ่งแค้นแล้วมันก็
เป็นไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ยิ่งแค้นแล้วมันก็ ยิ่งยิ่งโกรธหนักเข้าไปอีกเจ็บใจ
กด เจ็บใจ
การเจ็บใจต้องเองเอามือของเองเนี่ย
ครับ
ทุบไปที่ที่ที่หน้าอกของข้าเลยเจ็บใจแล้วกันไอ้จันที่มา
เจ็บเอาเอาเอาไหมเอายัง
เอาเอาเลยเจ็บใจโอ้
วิ นั่นอึกเลย
โอ้โหเฮ้ยนี่ถ้าเป็นหวัดอยู่เนี่ยเสลดหางวัวออกเลยเนี่ยยังทุบอย่างเงี้ย
ทุบยังไง
ก็ทุบให้เงื้อแรงๆลงค่อยๆสินี่คือข้ากษัตริย์นะเนี่ย
เบาเบาเบา
อ๋อเงื้อแรงๆลงเบาๆก็บอกให้เจ็บใจเจ็บ
เจ็บใจเองก็เงื้อ
เดี๋ยวไม่เจ็บใจจะช้ำในสิ
เจ็บใจจันที่มา
เอออย่างเงี้ย
เจ็บใจ
เออ
เนี่ยทำให้กาวด้วยดีมาก
อืม นี่งานชิ้นนี้สำเร็จต้องพาไปนะ
แน่นอนแล้วถ้าถ้าเอ่ยคำไหนไปเองก็ทำตามคำนั้น
พะยะค่ะมึง
รู้ไหม
มึงไปสั่งถุงยางอนามัยไว้สักกล่องหนึ่งนะเดี๋ยวคืนนี้ไปเลย
ถ้าบอกกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เองเองชูกำปั้นเลยเอา
ยิ่งใหญ่
เออเออ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
ในอย่างงี้อย่างงี้
เฮ้ย
เออ
พงทนเหม็นหน่อยนะพี่มันทั้งเหม็น
เออนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จำได้นะ
จำได้แล้ว จำได้จำได้
มาหรือยังวะ ให้มันออกมาแล้วนั่งอยู่ตรงนู้น
เบิกตัวจันทิมาขึ้นเฝ้าได้
มีแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันมาเจ้าจ๋า
หืม
เยี่ยวจะแตกอะทีขอเวลาไปก่อนได้ไหม
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทั้ง
เฮ้ยไม่ใช่ มันเยี่ยวมันจะไหลอะดิ
มามาหรือยังวะ
ฮะ
มาแล้วพี่ค่ะ
มาแล้ว
เยี่ยวใส่กาได้ไหมวะ
เจ้าจันทิมา เงยหน้า มอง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  เออ ใช่ แล้วจัน ทิมา ช่างนางนวล
วงกว้างมากไม่ต้องวงกว้างมาก
มันก็เก่งเหมือนกัน
น่าชื่นชม เชิญชวน ยั่วยวนตา
ตามไปตามไป
โอเนื้อทองผ่อง
เจ้าหัวไวเหมือนกันนะเนี่ยนะ
ผุด สุดโสภา
เอาพาบาท เฮ้ย
เฮ้ย พี่ปรารถนามองเธอ จนเพลอกาย เพราะความรัก อยากเป็นคู่ อยู่เคียงไกล
อย่าลืมบทที่ซ้อมล่ะ
นึก ขึ้นได้มาหลอกเรา เฝ้ารำพัน คิดเราแค้นแสนพิโรธ ต้องโกรธมัน มาเข้าฝัน ว่าเป็นหญิง ยิ่งเจ็บใจ
หน้าอกหน้าอกหน้าอก ไม่เหมือนที่ซ้อมเลย ตกต่ำไป
แค้นเอ่ยแค้นใดใครจะเท่า แค้นไอ้เจ้าจันทิมาหน้าละอาย เราเป็นผู้สูงศักดิ์รักผู้ชาย หมดความหมายล่าชาบาสลอง
มึงช่างกล้าทำ
เฮ้ย ไม่ต้องร้องสิไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วจบแล้ว
ว่ายังไง เจ้าจันทิมา เจ้าถือดีเช่นไร จึงกล้าหลอกลวงคนอย่างข้า
เกล้าหม่อมฉันจันทิมาผู้นี้ ไม่เคยหลอกพระองค์ท่านบาสลองมาแต่นิดเดียว พระองค์ทรงกินมากและฝันมากเกินไปหรือเปล่าพะยะค่ะ
ดูมันหาว่าข้ากินเก่ง ทั่วทั้งสิบสองแคว้นปนานคร ยอมสยบให้กับข้าบาสลอง มิเคยมีใครกล้าหลอกลวงคนอย่างข้า เพราะข้ากษัตริย์บาสลองคือกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เคยกำดาบออกสนามรบ ไม่รู้จักคำว่าพ่ายแพ้ เจ้ามีอะไรจะพูดอีกไหม
จริงอยู่พระองค์ท่านบาสลอง เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ทั่วแคว้นสิบสองปันนาต้องยอมสยบ แต่หม่อมฉันอยากจะบอกพระองค์ท่าน หลอกสายตาคนอื่นหลอกได้ แต่พระองค์ท่านไม่สามารถที่จะหลอกใจตัวเองได้
หมายความว่ายังไง
ก็เพราะว่าหม่อมฉันจันทิมาผู้นี้ ทรงทราบดี ว่าพระองค์ท่านบาสลอง มิใช่ชายครบสามสิบสองประการเหมือนคนอื่นทั่วไป แต่พระองค์ท่านบาสลองทรงแขนขาดเนี่ยพี่ค่ะ
บังอาจ กิตติศัพท์ของข้าใครก็ย่อมรู้ แม้แต่ลูกเด็กเล็กแดง ได้ยินชื่อของบาสลอง ยามที่ส่งเสียงร้องไห้ ยังต้องหยุด ไม่มีใครกล้าคิดอยากทำศึก กับแผ่นดินพม่าเหนือ เพราะว่าข้านี่คือกษัตริย์บาสลองผู้ยิ่งใหญ่
เออ
เป็นยังไง
เฮ้ย
เป็นยังไง
พี่บอกสิบอกสิบอกสกิดดิ
เฮ้ย
นะ
เฮ้ยพระองค์ไปนู่นแล้วพระองค์ไปนู่นแล้ว เอา พระบาท
อ้าว
โอ้ย ไม่เหมือนตอนซ้อมเลย
เฮ้ย อะไรเนี่ย มึงยืนอยู่ขนาดนั้นแล้วเนี่ยเขาเห็นหมดแล้ว
ใคร
ไม่ต้องแล้ว
มันไม่เห็นหรอก
เขารู้หมดแล้ว ไม่ต้องเลย ลาดหน้าเจ๊ไฝจานละสามร้อยแปดสิบไม่ต้องไปกิน ไปกินมีจับกังแถวสังฮีนู่น
รถหวบเลย
งานแค่นี้ทำให้สำเร็จเขาจับได้เนี่ย
รถหวบเลย
เธอเห็นเลยเหรอ
ไม่ตามไปแล้ว
พระองค์ไปไม่บอกว่าฉันไม่เห็นน่ะ
เอ้า
ไปไม่บอกแล้ว
ไม่จะไปบอกทันได้ยังไงเล่า
พอได้แล้ว
ก็ไปไม่บอกก็จะรู้ได้ยังไงล่ะ
โธ่โหเขาจับได้แล้วเขาจับได้แล้วว่าแขนแขน
ฉันรู้หมดแล้ว
เขาเห็นตั้งนานแล้วเนี่ย
ไม่มี
แต่พระองค์เนี่ยไม่ได้ด้วนแต่แขน อย่างอื่นไม่ด้วน
เอออย่างนี้สิวะ
อย่างอื่นยังปุ๊บปุ๋ยผึงปังอยู่นะ